สวัสดีค่ะ ปัจจุบันธุรกิจสินค้าหรูในประเทศไทยกำลังเป็นที่นิยม และมีการแข่งขันในตลาดค่อนข้างสูง ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับดร.ฐิติพร สงวนปิยะพันธ์ หรืออาจารย์เน้น เจ้าของแบรนด์จิวเวลรี่เซตเต้ และผู้อำนวยการศูนย์ Luxellence Center ที่จะมาเผยเคล็ดลับดีๆในการบริหารธุรกิจครอบครัวให้ประสบความสำเร็จ จะมีเทคนิคอย่างไรบ้าง ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฐิติพร สงวนปิยพันธ์นะคะ ผู้อำนวยการศูนย์ Luxellence Center ภายใต้การบริหารของบริษัท cpall ค่ะ ก็หลังจากที่ทำ P-PAC แล้วนะคะ ก็ทราบว่าตัวเองเป็นห่านป่า ซึ่งเป็นตัวหลักนะคะ แล้วก็มีตัวรองอีกสองตัวก็คือเหยี่ยว แล้วก็นกกระจอกเทศนะคะ ซึ่งก็ทำให้เข้าใจตัวเองมากขึ้น แน่นอนว่าในการที่เราทำธุรกิจครอบครัวนะคะ ก็โดยเฉพาะครอบครัวของเน้นเองเนี่ยก็มีพี่น้องกันทั้งห้าคนนะคะ ทำให้เวลาที่เราจะออกความเห็นนะคะ หรือว่าตัดสินใจในเรื่องต่างๆเนี่ยก็จะต้องเรียกว่ามีหลายความคิดมาก ทุกคนอาจจะคิดไม่เหมือนกันนะคะ ข้อมูลเหล่านี้มันทำให้เราสามารถที่จะเรียกว่าแบ่งสรรความรับผิดชอบในครอบครัวว่าคนนี้ถนัดในเรื่องไหน แล้วก็สามารถที่จะทำภารกิจอะไรได้สำเร็จนะคะ ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไร แล้วเราต้องการให้มันบรรลุด้วยวิธีไหน เช่นบรรลุด้วยความ ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า perfect และมีเวลาพอ แล้วก็อาจจะมอบหมายให้คนหนึ่งในครอบครัวเป็นคนทำ แต่ถ้าเกิดเราต้องงานเร็ว แล้วก็ต้องการคนที่สามารถที่จะตัดสินใจได้เด็ดขาด แล้วก็แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีเนี่ย เราอาจจะต้องเลือก พี่น้องอีกคนหนึ่งไป เพราะว่าแต่ละคนมีความเก่ง แล้วก็ความถนัดที่ต่างกัน
ครอบครัวก็ได้มาทำเทส เกือบทุกคนแล้วนะคะ ก็ มาค้นพบว่าเป็นครอบครัวห่านป่าค่ะ ทั้งครอบครัวเลยก็ แปลกใจแต่ว่าก็ เข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น นะคะ ตอนนี้ก็ เลยมีความรู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างที่เราเคยคิดหรือเคยสงสัยว่าเออทำไม คุณพ่อคุณแม่เราคิดแบบนี้ หรือว่าทำไมพี่น้องเราเป็นแบบนั้น เราก็เข้าใจถึงตัวตนของเขามากขึ้น ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นมากขึ้น
ก็รู้สึกว่าทำให้การทำงาน มันลื่นไหลไปได้ดีขึ้น มีความสามัคคีกันมากขึ้น แล้วก็มี direction ของการทำงานที่แบบชัดเจนขึ้นอย่างเงี้ย
เมื่อทราบว่าคุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์นะคะซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารของบริษัท cpall นะคะมีแนวคิดที่อยากจะเปิดหลักสูตรในเรื่องของการจัดการสินค้าพรีเมียมหรือการจัดการสินค้าแบรนด์หรูนะคะเราก็รู้สึกมีความสนใจที่อยากจะเข้ามาช่วยทำตรงนี้เป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าเราเองผู้อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ทราบว่า ความรู้ทางด้านการจัดการแบรนด์หรูหรือว่าการจัดการสินค้าหรูเนี่ยยังมีน้อยมากในประเทศไทยนะคะถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเรียนเนี่ยเราก็ต้องไปหาเรียนเอาอย่างต่างประเทศนะคะทำให้เราก็อยากจะเป็นผู้มาร่วมก่อตั้งตรงนี้นะคะหลังจากที่เราได้เข้ามาทำนะคะเราก็ก่อตั้งเป็นศูนย์ Luxellence Center ซึ่งเป็นศูนย์องค์ความรู้ทางด้าน Luxury Brand
สำหรับธุรกิจครอบครัวนั้น เนื่องจากสมาชิกทุกท่านจะต้องมีส่วนร่วมในเรื่องของการบริหารธุรกิจแล้ว หากสมาชิกในครอบครัวได้เข้าใจถึงศักยภาพและบุคลิกภาพของกันและกันแล้ว นอกจากจะทำให้หลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นในการดำเนินธุรกิจ ยังทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จและถือเป็นข้อได้เปรียบทางการแข่งขันอีกด้วยค่ะ และเช่นเดิมนะคะ เรายังมีเรื่องราวและสาระดีๆ ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันทางช่อง P-PAC for Life หรือร่วมพูดคุยกับเราได้ทางแฟนเพจ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พีแพค ดอท cpall ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ